ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 เป็นหน่วยงานระดับกองบังคับการในสังกัดตำรวจภูธรภาค 5 ซึ่งมีภารกิจหลักในการผลิตและพัฒนาศักยภาพข้าราชการตำรวจมาอย่างยาวนาน โดยเริ่มก่อตั้งครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2495 ณ บ้านกิ่วทับยั้ง ตำบลแม่จัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ในขณะนั้นยังไม่มีการผลิตและการฝึกอบรมหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจ แต่จะมีเพียงเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่เท่านั้น เรียกว่ากองกำลังปฏิบัติการพิเศษ ปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จัน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งหน่วยงานและสถานภาพหลายครั้งตามลำดับดังนี้ ปีพุทธศักราช 2497 ได้มีการยกเลิกโรงเรียนตำรวจภูธรภาค 5 ที่อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย และได้มาจัดตั้งหน่วยงานขึ้นใหม่ ณ บ้านโป่งสนุก ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนตำรวจภูธร 5 จังหวัดลำปาง และเปิดการฝึกอบรมนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่ 1 จำนวน 2 กองร้อย เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2498 ปีพุทธศักราช 2503 มีพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการ กรมตำรวจ กระทรวงมหาดไทย ยุบรวมโรงเรียนตำรวจภูธรภาค 5 จังหวัดลำปาง และภาค 6 จังหวัดพิษณุโลก รวมกันและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนตำรวจภูธร 3 โดยมีที่ตั้งอยู่ณที่เดิม ปีพุทธศักราช 2515 ได้ทำการเปลี่ยนชื่ออีกครั้ง เป็นโรงเรียนตำรวจภูธร 5 โดยกรมตำรวจได้อนุมัติให้ทำการฝึกอบรมหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจจำนวน 6 กองร้อย ปีพุทธศักราช 2518 กรมตำรวจเห็นว่าสถานที่ของโรงเรียนตำรวจภูธร 5 เดิม มีสภาพพื้นที่คับแคบ จึงอนุมัติให้ไปจัดสร้างณสถานที่แห่งใหม่ที่ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง พิกัดที่ตั้ง NA 185195 บนทางหลวงสายลำปางเชียงใหม่ เนื้อที่ 240 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา โดยทำการก่อสร้างกองร้อยที่ 4 5 6 ขึ้นมาก่อน โดยยังคงกองร้อยที่ 1 2 3 และกองกำกับการโรงเรียนตำรวจภูธร 5 ไว้ที่เดิม ปีพุทธศักราช 2534 ได้ถอนกำลังและย้ายรวมหน่วยงานทั้งหมดมารวมกันที่โรงเรียนตำรวจภูธร 5 ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ส่วนสถานที่เดิมปัจจุบันได้มีการก่อสร้างเป็นที่ทำการสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง ปีพุทธศักราช 2548 ได้มีพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการกรมตำรวจ โดยกำหนดให้กองกำกับการโรงเรียนตำรวจภูธร 5 สังกัดกองบัญชาการศึกษา เป็นศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 สังกัดตำรวจภูธรภาค 5 จนถึงปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2552 ได้มีพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการกำหนดให้ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 มีฐานะเป็นกองบังคับการ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเป็นระดับผู้บังคับการ ปัจจุบันศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 อยู่ภายใต้การบริหารงานและการบังคับบัญชาของพลตำรวจตรีนันทวิทย์ เทียมบุญธง ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 โดยมีพันตำรวจเอกสุเมธ บวรเสวตฉัตร และพันตำรวจเอกศักรพี ฉันทแพทย์ เป็นรองผู้บังคับการ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 แบ่งส่วนราชการออกเป็น 3 ฝ่ายและ 1 กลุ่มงานดังนี้ 1. ฝ่ายอำนวยการ ทำหน้าที่ฝ่ายอำนวยการ การบริหารงานบุคคล งานธุรการ งานสารบัญ งานยุทธศาสตร์และแผน งานงบประมาณและการเงิน และกองรักษาการ โดยมีพันตำรวจเอกทรงวุฒิ ภูนินรัตน์ เป็นผู้กำกับดูแล 2. ฝ่ายปกครองและการฝึก ทำหน้าที่การฝึกและปกครอง ดูแลกวดขันระเบียบวินัย ผู้เข้ารับการอบรมทุกหลักสูตร วางแผนการฝึก การดูแลรักษากองร้อย และเครื่องช่วยฝึกต่างๆ โดยมีพันตำรวจเอกพิสิทธิ์หอมสินเป็นผู้กำกับการดูแล 3. ฝ่ายบริการการศึกษา ทำหน้าที่ด้านบริการการศึกษา การวางแผนการเรียนการสอน การศึกษาดูงาน การฝึกหัดปฏิบัติราชการ การฝึกภาคสนาม ตามหลักสูตรการฝึกอบรม โดยมีพันตำรวจเอกสิทธิเมธ ศิวคุปต์ ศรีครุฑธานนท์ เป็นผู้กำกับดูแล 4. กลุ่มงานอาจารย์ มีหน้าที่เกี่ยวกับงานวิชาการ งานสอน จัดทำข้อสอบ วัดผลและประเมินผลการเรียน งานวิจัย และพัฒนาการศึกษา และงานอาจารย์พิเศษ โดยมีพันตำรวจเอกสมยัติ คำปะละ อาจารย์สบ.4 กลุ่มงานอาจารย์ เป็นผู้กำกับดูแล ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 ได้กำหนดปรัชญาองค์กร วิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ไว้ดังนี้ ปรัชญาองค์กร ฝึกให้เหมือนจริง เมื่อปฏิบัติงานจริง ทำให้ดีกว่าฝึก วิสัยทัศน์ จัดสร้างทีมงานอันทรงประสิทธิภาพเพื่อสำเร็จผล การคัดสรรบุคลากร และทำการฝึกศึกษาเสมือนสถานการณ์จริง พร้อมออกไปปฏิบัติสถานการณ์จริงได้ดีกว่าฝึก อัตลักษณ์ ยุทธวิธีพิชิตยาเสพติด เอกลักษณ์ ความรู้ คู่จริยธรรม พร้อมดำเนินงานเพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และวัตถุประสงค์ โดยยึดหลักค่านิยมหลักขององค์กร รวมทั้งปฏิบัติงานตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติราชการ 4 ปี ดังนี้ 1. ถวายความปลอดภัยสำหรับองค์พระมหากษัตริย์ พระราชินี พระราชทายาท ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ผู้แทนพระองค์ และพระราชอาคันตุกะ 2. ฝึกอบรมข้าราชการตำรวจให้มีความรู้ความสามารถทางยุทธวิธี พร้อมทักษะในวิชาชีพตำรวจ โดยมุ่งเน้นในด้านคุณธรรม จริยธรรม 3. สรรหาและคัดเลือกบุคลากรเข้าเป็นข้าราชการตำรวจตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 4. ส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิชาชีพตำรวจให้กับข้าราชการตำรวจ เพื่อเผยแพร่และให้บริการทางวิชาการแก่สังคม สนับสนุนกำลังพลตามโครงการครูแดเพื่อบรรยายให้ความรู้ในการป้องกันและแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน 5. ร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชนในการศึกษาและบริการทางวิชาการ เพื่อให้ข้าราชการตำรวจทุกนายที่ผ่านการฝึกอบรมทุกหลักสูตรมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่และนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับของประชาชน 6. การดำเนินการตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน โดยได้ปฏิบัติตามคู่มือ ระเบียบ และแผนการดำเนินการประจำปี และถือเป็นภารกิจที่ต้องกระทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2560 มีผลการประเมินในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก นอกจากนี้ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 ยังได้ทำ MOU กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อต่อยอดทางการศึกษาให้กับผู้สำเร็จการศึกษาอบรมจากศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 อีก 3 ปี และสำเร็จการศึกษาจนได้รับปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิตสำหรับในด้านการบริหารจัดการ ด้านกิจกรรม 5 ส และการดำเนินการตามโครงการจิตอาสา ได้มีการดำเนินการตามกิจกรรมดังกล่าว อย่างต่อเนื่องทุกๆสัปดาห์ เพื่อสร้างเสริมจิตสำนึกที่ดีในการพัฒนาโดยรอบบริเวณอาคารสถานที่ เพื่อความเป็นระเบียบ เรียบร้อย สวยงาม และเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานร่วมกันนอกจากนี้ยังได้จัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสากับหน่วยงานภายนอกอื่นๆในโอกาสต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 มุ่งเน้นการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในศูนย์ให้ร่มรื่น สวยงาม พัฒนาอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องอบรม และศูนย์การเรียนรู้ ในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดซื้อหาวัสดุ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอบรม อย่างพร้อมมูล โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อย่างไรก็ตาม แม้จะสามารถดำเนินงานได้ตามบทบาทหน้าที่ แต่ก็มีหลายส่วนควรได้รับการพัฒนาส่งเสริม การทำงานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น เพื่อให้สอดรับกับระบบประกันคุณภาพการศึกษา นับตั้งแต่การปรับปรุงรั้วรอบบริเวณศูนย์ฝึก ให้แข็งแรงรอบด้าน สวัสดิการบ้านพักข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรและชั้นประทวน ซึ่งทรุดโทรมมากให้เหมาะสม พร้อมทั้งการสนับสนุนซ่อมแซม และจัดหายานพาหนะให้มีคุณภาพอย่างเพียงพอ จัดสรรงบประมาณด้านสาธารณูปโภคเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการใช้น้ำและไฟฟ้า และสิ่งสำคัญ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 ยังขาดแคลนกำลังพลชั้นประทวนจำนวนมาก จวบจนถึงวันนี้ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5 ยังคงมุ่งมั่น ผลิตและพัฒนาข้าราชการตำรวจ ให้มีศักยภาพ มีคุณธรรมและจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีงาม ให้แก่ข้าราชการตำรวจ เป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน พดุงสังคมให้เกิดความสุขตลอดไป